สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 นะคะ วันนี้มะลิก็นำเลขยันนำโชคตัวเลขโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับโชคลาภจะมาพูดให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ตอนนี้ก็รับชมบรรยากาศภายในวัดสว่างธรรมบันดาลไปก่อนนะคะ ท่านผู้ชม ฟังให้จบคลิปได้ก็จะเป็นการดีนะคะ ฟังให้จบคลิปได้ก็จะมีโชคลาภนะคะ ดูไปฟังไปสบายๆนะคะ ฟังให้จบคลิปจะได้เข้าใจมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศภายในวัดสว่างธรรมบันดาลไปก่อนนะคะ ไม่แน่นะคะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศไปอาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะ ตามีดวงตามีวาสนานะคะ เห็นโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง มีโชคลาภในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะคะ ขอบุญกุศลหนุนนำท่านผู้ชมมีสุขภาพที่แข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ อันนี้เป็นกุฏินะคะ เป็นบรรยากาศการก่อสร้างกุฏิลำลึกปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ เป็นกุฏิหนึ่งหลังสองชั้นนะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศการสร้างห้องน้ำข้าง ละ5ห้องนะคะ ด้านหน้าด้านหลังรวมเป็น10ห้องนะคะ ห้องน้ำ10ห้องนะคะ หรือ ว่าห้องปลดทุกข์10ห้องนะคะ ปู่ท่านเรียกว่าห้องปลดทุกข์นะคะสำหรับห้องน้ำนะคะปู่ท่านจะเรียกว่าห้องปลดทุกข์นะคะ ท่านผู้ชม ปู่ท่านเคยบอกว่าเวลาคนปวดหนักปวดเบานะคะ ปวดท้องปวดหนักปวดเบาเป็นทุกข์นะคะ พอทีนี้ได้เข้าห้องน้ำนะคะ ได้เข้าห้องปลดทุกข์ก็หายทุกข์ทันทีนะคะ อันนี้ก็ห้องน้ำก็ถือว่าสำคัญมากนะคะ ท่านผู้ชมเป็นห้องปลดทุกข์นะคะ มีความหมายว่าห้องปลดทุกข์นะคะ สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะญาติธรรมทุกคนนะคะ ในส่วนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมญาติธรรมทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมกันทำบุญที่ได้โอนเข้าบัญชีวัดก็ดีนะคะ ก็ขออนุโมทนากับทุกทุกบุญด้วยนะคะ ที่ได้ร่วมสร้างห้องน้ำห้องปลดทุกข์นะคะ สร้างห้องปลดทุกข์หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะคะ ขออนุโมทนากับทุกทุกบุญนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขออนุโมทนากับ ทุกทุกบุญนะคะ ท่านผู้ชมก็ร่วมอนุโมทนาชื่นชมยินดีร่วมกันนะคะ เห็นแล้วก็มีความสุขใจนะคะ ขออานิสงส์ผลบุญนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านปลดทุกข์หายทุกข์หายโศกนะคะ อันนี้ก็เป็นบัญชีของทางวัดสว่างธรรมบันดาลโดยตรงนะคะ ก็เป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ หมายเลขบัญชี 440 077 0443 นะคะ ธนาคารกรุงไทย 440 077 0443 นะคะ ก็เป็นบัญชีของทางวัดสว่างธรรมบันดาลโดยตรงนะคะ สำหรับอานิสงส์ผลบุญที่ท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ปลดทุกข์หายทุกข์หายโศก หายโรคภัยนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงไม่มีโชคลาภนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้มะลิก็ นำตัวเลขโชคลาภนะคะ ยันตัวเลขโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อันนี้ก็คือยันตัวเลขโชคลาภนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็พยายามสังเกตดูให้ดีนะคะ ถึงแม้จะมีอักขระยันต์นะคะ แต่ก็จะมีตัวเลขโชคลาภซ่อนอยู่ในอักขระยันต์นะคะ ตรงขีดเส้นใต้สีแดงๆนะคะ ตัวเลขนำโชคนะคะสำหรับตัวเลขนำโชค สังเกตดูให้ดีๆนะคะ ปู่ท่านเมตตาขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ นั่นก็คือตัวเลขโชคลาภนะคะ การดูโชคลาภการดูตัวเลขนำโชค ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็พยายามดูพยายามเก็บข้อมูลไว้นะคะ แล้วค่อยพิจารณาวิเคราะห์ช่วยกันนะคะ ตัวเลขตัวไหนพยายามเก็บข้อมูลไว้นะคะ ปู่ท่านก็จะเขียนตัวเลขนำโชค เลขยันนำโชคเหมือนกันไหมนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไหม นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องพยายามติดตามไว้ทุกคลิปก็จะดีนะคะ พิจารณาไม่ยากนะคะ สังเกตดูนะคะ ปู่ท่านจะเมตตาเขียน ตัวเลขนำโชคนะคะ แล้วก็ ขีดเส้นสีแดงๆด้านล่างนะคะ หมายความว่า ให้ดูตรงนั้นนะคะ ที่อื่นไม่ต้องดูก็ได้นะคะสำคัญที่ขีดเส้นสีแดงๆนะคะท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวไหนขอพิจารณาคอมเมนต์เขียนบอกด้วยนะคะ เป็นการแบ่งปันนะคะ เป็นการแบ่งปันเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ แต่มะลิคิดว่าเหมือนกับเป็นเลข5นะคะ แล้วก็เลข1นะคะ เป็นเหมือนกับเลข5เลข9นะคะ คิดว่าเป็นเลข5เลข1นะคะ แล้วก็เป็นเลข5เลข9อะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนของท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวไหน ขอพิจารณาช่วยกันนะคะ ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลท่านก็เมตตานะคะ ท่านก็เคยบอกว่า ท่านฝันนะคะ มีคนมาทำบุญเต็มศาลานะคะ คิดว่าโชคลาภครั้งนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจะมีโชคลาภกันทุกคนนะคะ สาธุขอบุญกุศลในครั้งนี้นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีโชคลาภตลอดไปนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ แชร์ไปแชร์ไปนะคะท่านผู้ชมแชร์ไปได้บุญมีโชคลาภนะคะ ฟังดูให้จบคลิป จะได้ไม่สงสัยนะคะ จะได้มีโชคลาภนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ